สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถกระบะรถบ้านสไตล์ 4 Wheel อีกหนึ่งคัน กับรถ Isuzu D-Max 4x4 4 Wheel Auto 3.0 LS ปี 2004 ค่ะ รถบ้านสายลุยรถขับดีมากค่ะ รถสวยตัวสูงทรงหล่อดุดันเข้มๆเลย สีสวยใช้ได้เลยค่ะ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน รถบ้านแท้ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนครบ ภาษีใช้ยาวไปถึงปีหน้าปี 67 ค่ะ รถขับไปแล้ว 400,000 กิโลเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติเกียร์ดีเปลี่ยนนุ่มไม่กระตุกเกียร์เข้าเกียร์โฟได้ตามปกติเลยค่ะ ขับสบายๆ รถขับดีมาก เครื่องยนต์ดีเซล common rail 3,000 ซีซี Di Turbo ห้องเครื่องสวยสมบูรณ์อัตราเร่งดีเลย เหยียบพุ่งๆกันเลยค่ะ เครื่องยนต์พร้อมลุยมากเดินทางไกลได้สบายเลยคานหน้าเดิมสวยแผ่นเพจอยู่ครบสมบูรณ์น็อตซุ้มซอกต่างๆ สภาพเดิมบางไม่มีขยับเลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมสวย ช่วงล่างดีเช็ดซีสวยพร้อมใช้งานสุดๆ ท้ายเดิมสวยๆเลยค่ะ กระบะไลเนอร์มาพร้อมชุดแต่งบันไดข้างพร้อมใช้งาน ล้อแม็กเรซิ่งขอบ 16 หล่อเท่กันเลย ยางสวยดอกยางหนาๆ ปีใหม่ๆทั้ง 4 เส้นใช้กันไปยาวๆค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคันสวยๆเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ครบตามปกติ ไม่มีแตกหักหรือชำรุด ภายในตกแต่งด้วยลายไม้สวยๆเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมาก รถมีแอร์แบ็กคู่หน้าเบรก ABS แอร์เย็นฉ่ำรอบคันค่ะ ชุดจอเครื่องเล่นวิทยุ CD USB พร้อมกล้องมองถอยหลังพร้อมใช้งานเลย พวงมาลัยพาวเวอร์สวยๆค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบาน เบาะหนังสวยสะอาดรอบคันสภาพใหม่ๆ ไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีริ้วรอยฉีกขาด ทั้งหน้าหลังสภาพดีมากเลยค่ะ รถบ้านสายลุยพร้อมใช้ภาษีปี 67 ชุดเล่มทะเบียนเอกสารพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคาขายเพียง 159,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถบ้านแท้ทรงหล่อสภาพเยี่ยมแบบนี้ มาลองชมตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รถอยู่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถติดต่อนัดดูรถกับทางเจ้าของรถได้โดยตรงได้ที่เบอร์ 0848003534 ได้เลยค่ะ หรือติดต่อทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจยังไงก็สามารถติดต่อโทรกันเข้ามาได้ตลอดเลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ